ลีดพร้อม
ตา งั้นหนูไปดูอยู่
สายสายสั้นเลยไหม
ไม่ไม่ได้อยู่โอเค กราบสวัสดีกราบสวัสดีท่านเกียรติผู้มีแขกท่านแขกผู้มีเกียรติไวยพจน์พิสพัฒน์เฮ้ย พร้อมไหม นี่เราเซตเยอะจังฮะวันนี้เราเป็นอะไรนะทุกทีจะไวมากเลยวันนี้เราเซตเยอะมากเลย นึกว่านะ
โอเค ไป
ไปยัง
เอา
เอาพร้อมยัง พร้อมยัง Are you ready?
No.
No <laughs> โอเคครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว HDD Suspension นะครับวันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะจับในส่วนของรางวัลนะครับ จากการที่เราได้วันนั้นเรามีการแจกไอศครีมนะครับในวัน Best in Class Quality Day นะครับก็ผ่านไปแล้วด้วยดีนะครับพนักงานคงได้ชิมไอศครีมอร่อยๆของพวกเราไปแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เกิดจากการร่วมมือร่วมใจของพวกเรานะครับที่ ทำให้คุณภาพของสินค้าของเรามีได้รับ เป็นที่ยอมรับเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งลูกค้าก็ได้ประเมินมาแล้วว่าเราเนี่ย มีในส่วนของ Quality อันดับหนึ่งนะครับที่เป็นซัพพลายเออร์ของลูกค้านะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทุกฝ่ายทุกแผนกนะครับมีความสำคัญหมดนะครับดังนั้นเนี่ยเราแจกทั้งสี่โรงงานไปเลยนะครับก็เรียบร้อยละแต่วันนี้นะครับอย่างที่เราได้เคยเกริ่นกันไว้นะครับว่าวันนี้เราจะต้องมาแจกรางวัลให้กับพนักงานที่ได้ร่วมสนุกนะครับเราก็จะมีกิจกรรมแฮชแท็กนะครับในการที่จะทานไอติมนะครับหลังจากนั้นก็แฮชแท็กไปนะครับ Best in Class นะครับหลังจากนั้นก็วันนี้ มีทั้งหมดประมาณร้อยเท่าไหร่นะอัดเท่าไหร่นะ
ห้าสิบกว่าห้าสิบสาม
ห้าสิบสามคน
ร้อยห้าสิบสาม
ห้าร้อยห้าสิบสามอย่าลืมร้อยห้าสิบสามร้อยคูณร้อย ฟันธง
พี่ก้อง
<laughs> จะบ้าหรือไงนั้นหวยอันนี้นะครับร้อยห้าสิบสามคนก็อยู่ในนี้รางวัลนะครับวันนี้มีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับที่ต้องแจกเท่าไหร่ก็แจกทั้งหมด <laughs> เลยสามรางวัล นะครับแล้วก็จะมีเอ่ออันนี้จะเป็นกระติก เก็บความเย็นกันความร้อน คืออย่าไปอยู่ใกล้ความร้อนเดี๋ยวมันจะละลายนะครับ ใช่เรื่องด้วยนะ ไม่ใช่ อันนี้กระติกนะครับอ่ะก็จะมีตุ๊กตานะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นที่นอนปิกนิกนะครับเดี๋ยวเราจับ ให้รางวัลกับพนักงานเลยนะครับขออนุญาตจับนะครับแล้วก็ใครได้รับรางวัลอะไรเดี๋ยวเราจะแปะไว้เลยว่ารางวัลอันนี้ของใครของใครนะครับอย่าลืมนะครับเวลาท่านได้เสร็จท่าน inbox มาหาเราด้วยนะครับว่าท่านได้อะไรนะครับท่านชื่อ อี เอ็น ใช่ไหมแพนอยู่แพนไหนนะครับแล้วก็อย่าลืม inbox มานะครับใครที่มีเพื่อนดูแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดเข้าไปกด subscribe มอบดาวให้ผมด้วยครับกดดาวรัวๆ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  เอฟ ซี เข้ามาเลย
กดอะไรอะ
ไอ้ที่เราขายของวะเนี่ย
อะไรใช่ไหมพี่รัว
กดไลค์กดไลค์กดไลค์นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเราแจกกันก่อนเลยครับส่วนของกระเป๋านะครับกระเป๋านี้แจกมาสามงานแล้วยังไม่หมดทันที
พี่ต้องการซาวแท็กไหม
แต่ว่าอันนี้มีเขาแท็กป่ะ นะครับเตรียมตัวท่านแรกที่ได้ไปคนก่อนเลยนะครับไม่ต้องมองนะครับท่านแรกที่ได้นะครับ ยินดีกับคุณ
เดี๋ยว ตึงตึง อ่านไม่ออก
อันนี้
อ่านแคปชั่นเลยอ่านอ่าน
อันนี้ผ่านไว้ก่อน ผ่านไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน
มันเด็ดขนาดนั้น
นะครับ เอาคนนี้ก่อน
เรามีความโปร่งใสมากเลยนะพี่
โปร่งใสครับ แต่รู้สึกว่า คือ เอามาโชว์เดี๋ยวเขาจะหาว่า
เออเขา
มันมาจากไหน
มันคือมันมันติดมาครับอันนี้ต้องขอโทษคนที่ได้ อันนี้เป็นวันเกิดวันนี้วันเกิด
ไม่เกี่ยว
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 สงสัยตอนม้วนเนี่ยมันติดกันไงเพราะเราแจกหลายรางวัลไงเฮ้ยเราไม่ได้แจกรางวัลเดียวเรามีหลายกิจกรรม
พี่มันไม่ใช่ความผิดพลาดของเรา เราตั้งใจเราตั้งใจ
มันไม่ได้ผิดพลาดนะบังเอิญ เดี๋ยวก่อนเขาแทงอะไรสี่เจ็ดแปดสี่เฮ้ยถูกนี่หว่างวดที่แล้วยินดีกับเขาด้วยยินดีกับเขาด้วย
ถือว่าเขาได้รางวัลไปแล้ว
แต่อันนี้คือวันเกิดเขา
เอาเหรอ
ไม่เกี่ยว อันนี้คือ best in class quality ครับน้องเหมียวนะครับเอาใหม่เอาใหม่ขอโทษทีเหมียวจับให้พี่อันหนึ่ง
คัดนะ
จ่ายพี่อันหนึ่ง
คัดนะ เดี๋ยวจะเอามาแล้วได้ทำบุญวันวันเกิดดีทำไงวะพี่
อ่าโอเคเอามาอีกสองอันเลยเอากระเป๋ากระเป๋าไปเพราะมันเป็นกระเป๋าไปให้กัน
กระเป๋า
ท่านแรกที่ได้ไปนี่ต้องเป็นรูปไอติมเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปหวยไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่เอา ไม่ผ่าน <laughs> คนแรกนะครับคุณนัตตี้นัตตี้นะครับขอบคุณนะคะ เอ็ม พี ที นะครับแฮชแท็กมาถูกต้องนะครับอ่าไม่เห็นหน้าหรอกเห็นแต่ไอศกรีมสองคนนะครับอันนี้นัตตี้นัตตี้นะอันนี้เห็นไหม โอเคไหมครับ
โอเค
อ่านัตตี้นัตตี้นะอันนี้นะของคุณนะ
โอเค
อ่ะอีกสองอันนะครับ อ่าแพ็คไว้เลยน้องเหมียวอันนี้ของเขานะครับ ต่อมาคือคุณ อันนี้อะไรแอนนา แอนนาถ่ายรูปเป็นกลุ่มมากเลยแต่ต้องได้คนเดียวนะคนที่ได้เป็นเฟซของนะครับก็คนได้ไปนะแอนนาเนาะขอบคุณบริษัทที่แจกไอศครีมฟรีนะจริงๆอย่างที่บอกไปนะครับเป็นแทนคำขอบคุณนะครับที่พนักงานร่วมมือร่วมใจกันทำงานช่วยกันทำงานครับคุณภาพสำคัญที่สุดเลยนะครับหากรู้ชันเอ้ย เลยหากร่วมด้วยช่วยกันนะครับปีหน้ากินอีกไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าเราประเมินที่หนึ่งแล้วนะครับปีหน้าอันนี้คุณแอนนานะอ่ายินดีนะครับคุณแอนนานะครับอ่ะนะครับกระเป๋านะ
ปริงปริงปริง
อ่ากระเป๋าปิ้งไปอ่ะน้องเหมียวป่ะอ่ะกระเป๋าอีกอันหนึ่งนะน้องเหมียว นี่กระเป๋านี้เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ ยินดีโอ้โหถ่ายกันสองคนนะครับก็สวยสวยงามพระรามแปดมากเลยคนนี้ตาหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับโอ้โหสวัสดีปีใหม่ขอบคุณมิตรภาพขอบคุณบริษัทสำหรับไอศกรีมมากๆขอให้กิจการของบริษัทเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับและขอให้มี โอ ที เยอะๆมากๆตลอดไปนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บจิกแลตนะนี่นะครับไอจิกแลตผมมาเองนะครับ
เขาเขียนอย่างนั้นจริงๆเหรอ
อ่ะอันนี้ตาหวานนะครับอ่ะยินดีกับตาหวานนะครับอันนี้เป็นกระเป๋านะตาหวานนะอ่ะโอเคต่อมานะครับเพื่อเร็วๆเลยกระติกมีทั้งหมดห้าอันสอง สาม สี่ ห้าอันนี้ห้าอันนะครับกระติกนะครับก็ จับมาก่อนคนแรกเลยกระติกนะนะครับกดใครได้กระติกดูน้ำไม่มีหลอดนะหลอดไปหาเอง <laughs> นะครับอ่ะคุณ อันนี้อะไร ปุ้งเหรอ
ไหน
นี่
ปัง
ปังเหรอ ปังปุงปังอ่าปัง เอ่อประสงค์สุวรรณนะครับปังประสงค์สุวรรณขอบคุณนะครับ เอ็ม พี ที มากๆนะคะที่แจกไอศครีมฟรีขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับเอาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับคุณปังนะครับเพราะว่าเราช่วยกันทำงานนะครับคุณภาพสำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปอย่าลืมนะครับคุณปังนะครับแฮชแท็กมาด้วยนะครับ
ชื่อผิดจะรับของรางวัลมาแก้ได้นะ
ถ้าอ่านชื่อผิดไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นภาษาไทยจะอ่านออกถ้ามันปุงปังปุงปัง
ปังใช่ไหมอ่ะขอบคุณ
อ่าอ่ะต่อมานะครับอ่าเหมือนกันครับอันนี้สีเขียวของใครไม่รู้ได้ไปมาเอาเลยตามนี่เลย โอ้โหอันนี้ไอศครีมบวกมาม่านะครับแสดงว่าตอนนี้กำลังอยากกินอาหารญี่ปุ่นนะครับขอบคุณสำหรับไอศครีมนะคะคุณนะครับกันกนิษฐานะครับกนิษฐานะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ายินดีด้วยนะจ๊ะคุณกนิษฐาเนาะอ่านี่นะครับ โอเคไหมครับอ่าขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับก็ inbox มาบอกว่าชื่ออะไรนะครับอยู่แผนไหนด้วยนะครับเร็วๆเลยนะครับอ่า นะครับต่อมานะครับ คุณ พรพันธ์นะครับคุณพรพันธ์นะครับไอศครีมหลังอาหารอร่อยมากนะครับอ่ายินดีด้วยครับคุณพรพันธ์นะครับ โอเคครับอ่ะแบบเร็วๆนะครับอีกสองกระติกนะครับ ของรางวัลเรามีเยอะนะครับต่อมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงไอศครีมนะคะโอ้โหน่ารักจังน่าจะอยู่แพน เอช ที โอ หรือเปล่านะครับนับเดือนอ่าอยู่แพน เอช ที โอ จริงๆด้วยอ่ะน้องนับเดือนค่ะขอบคุณมากนะคะที่ยิ้มตาหวานนะครับแล้วก็ลงเฟซสวยๆงามๆนะครับให้พิธีกรได้อ่านบ้าง <laughs> นะครับน้องนับเดือนนะครับส่วนพี่นับดาว ไม่เกี่ยวอะไรวะไม่เกี่ยว
ดึงดาวอ่ะ
ดึงดาวอันนั้นมันดมกาวไอ้บ้า นะครับอ่ะนะครับคนต่อมากระติกคนสุดท้ายนะครับ ของฟรีมีในโลกนะครับที่ เอ็ม พี ที วังน้อยขอบคุณหลายๆเด้อตอนนี้นะครับหายใจเข้าก็เฮ้อหายใจออกก็เฮ้ออะไรมันวะเนี่ยอ๋ออ๋อคอนเนโต้ <laughs> หายใจเข้าก็คอนเนโต้หายใจออกคอนเนโต้ไง
แล้วเธอมาจากไหนอะคะ
เฮ้อกูเองละเฮ้อเนี่ย คุณมยุรีไซย้อยนะครับไซย้อยนะครับอ่ายินดีด้วยนะครับคุณมยุรีครับอ่าหายใจออกเข้าก็คอนเนตโต้นะครับกินไปนะครับเบาหวานกินไปเลยอ่ะต่อมาเป็นกระติกอยู่นะครับกระติกอีก สามรางวัลนะครับราทำไมไม่แกะราคาเลยเนี่ยรุ่มรามมากเลย <laughs> นะครับราคาให้ดูกระติกประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับตอนนี้เราไปต่อราคามาอ่ะ ยินดีด้วยกับคุณอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงไอศครีมพวกเรานะคะนะครับก็ นะครับคุณ กุลลิสานะครับกุลลิสานะครับอ่ะยินดีด้วยโอ้โหทำท่ากินไอติมอร่อยมากเลยนะครับถ่ายรูปกับเพื่อนนะครับสามคนนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับถ้าอ่านผิดก็พยายามดูในเฟซด้วยว่าคุณชื่ออะไร นะครับจะได้มารับของรางวัลนะครับอย่าลืมนะอ่ะนะครับอ่ะกระติกเรียบร้อย อีกสองรางวัลอ่ะติกสีส้มบ้างนะครับ โอ้โชว์รูปไอศครีมนะครับแตงง่ายๆเลยนะครับคุณเหมียวนะครับคุณเหมียวไม่ใช่ เรียกเหมียวก็เหมียว สมพิษนะครับคุณเหมียวสมพิษนะครับอ่า ยินดีด้วยนะครับคุณเหมียวอ่า นะครับเห็นไหมทานไอศครีมอร่อยๆยังได้โชคอีกเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าลืมชวนเพื่อนเข้ามาเป็นเพื่อนในกลุ่มของเรานะครับเพราะว่าเราเล่นหรือว่าแบบไม่กล้าชวนเดี๋ยวมันมาแย่งโควต้าเรา ชวนมาเลยเดี๋ยวต่อไปนะใครชวนได้สิบคนนะเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ด้วย
พี่พูดไปแล้วนะ
คือเอาใครพูดไปเมื่อกี้เนี่ยงามไส้แล้วไปหารางวัลให้ด้วยนะโอเคนะครับโอ้โหนี่เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายถึงหน้าพี่จะโหดแต่ก็อยู่ในโหมดสายหวานนะ <laughs> ขอบคุณบริษัทแจกไอศครีมแสนอร่อยให้พนักงานทุกคนครับคุณสุรชัยรำไยหวานนี่ได้กระติกนะผู้ชายคนแรกของเรานะครับ อ่าคุณสุรชัยยินดีด้วยครับ อ่าอย่าลืมนะ นะครับต่อมาเป็นตุ๊กตาเอารูปอะไรดีก่อนไอ้นี่ หมี นะครับหมี หมีตัวนี้จะเป็นของใคร นะครับ ผู้หญิงนะครับอ่าเห็นหน้าเธอก็เหมือนไอศครีมได้อ่าไม่ได้กินก็ละลายนะครับไอศครีมฟรีเอออะไรวะเออนั่นแหละ น้องเต๋า โซฮอตนะครับน้องเต๋าโซฮอตนะครับนี่เหมาะกับตุ๊กตานะครับเธอหน้าหวานเหมาะกับตุ๊กตาอ่ะต่อมาเป็นตุ๊กตา เป็ดน้อย นะครับเป็ดน้อยลิเวอร์พูล <laughs> เดี๋ยวโดนถล่มยับอีกแต่เราอาร์เซนอลไงอาร์เซนอลอยู่สิบห้านะครับก็ไม่เป็นไรแต่
พี่เราอย่าสร้างศัตรู
ผมชอบทางศัตรูผมเชียร์อาร์เซนอล <laughs> นะครับโอ้อันนี้มาเป็นกลุ่มน่ารักทั้งนั้นเลยนะสามคนแต่ได้รางวัลคนเดียวนะเอาไปแบ่งกันไอ้คนเอาหัวไอ้คนเอาปีกไปแล้วกันนะอ่ะเรามีเวลากับสิ่งที่เราอยากทำเสมอนะครับแต่สิ่งที่เราขาดคือความตั้งใจไม่ใช่เวลาอันนี้ปรัชญา คิดลึกคิดมากแต่พี่คิดไม่ออกอีกแล้วเดี๋ยวผมร่วงอีก โอเคนะครับขอแสดงความยินดีกับบริษัทนะครับที่ได้รับจัดอันดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมเป็นอันดับหนึ่งและขอบคุณบริษัทที่ให้รางวัลกับพนักงานทุกคนนะครับคุณนะครับคุณ หนุ่มพลอยนะใช่ปะหนุ่มพลอย น้ำน้ำพลอย
น้ำพลอย
น้ำพลอยน้ำพลอยนะ ถ้าเป็นน้ำเพชรก็อีกคนนะน้ำพลอยนะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาไทยก็ไม่แข็งแรงชีวิตนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็น
เอาเห็นนะครับโอเค โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับอ่ะต่อมานะครับเป็น ตุ๊กตาอีก ตุ๊กตา
ตัวอะไรแพะ
แพะสีชมพู
แกะ แพะ
อ่าโอเคโอ้โหเหมาะกับคนนี้เลยนะเพราะว่าคนนี้ก็ใส่เสื้อสีชมพูเห็นไหมเหมาะกับเนี่ยเหมาะกับตุ๊กตาแล้วไม่เหมาะกับพี่มีแฟน
แกะไหมพี่
มีแฟนยังไม่รู้คนเนี้ย
โอ้ย
<laughs> ลามกอีกแล้วเดี๋ยวแฟนมากระทืบหน้าโรงงาน
งานทำงานพี่ทำงาน
นะถ้าหนูเป็นไอติมนะครับพี่จะกินหรือพี่จะเลีย
พอจบเปล่าอ่ะ
พี่ขอกินหนูได้ไหม โอเคนะครับอ่าแฮชแท็กเลยนะคนไม่เผ็ดแคปชั่นเด็ดไว้ก่อนเออนี่น่ารักที่สุดเลยน้องก้อยนะครับรัตติยานะครับน้องก้อยรัตติยานะครับโอ้ยินดีด้วย โอเคนะครับแคปชั่นเด็ดมากเลยชอบมากเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้น้องมารับรางวัลกับพี่นะพี่มีคำตอบให้
โอเค
โอเคขอบคุณน้องก้อยค่ะอ่ะ วันหลังประกวดแฮชแท็กพวกนี้ดีกว่าว่าใคร
แคปชั่นนะ
แคปชั่นกวนๆนะ โอเคนี่หูถ่ายเป็นกลุ่มเลยน่ารักที่สุดเลยอันนี้อยู่แพนบางน้อยนะ เล็กๆน้อยๆพอเป็นกำลังใจให้ในการทำงานแฮชแท็กนะครับคุณภาพผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมเป็นอันดับหนึ่งนะครับนะครับก็คุณปะปุ้ยวงไทยสงฆ์นะครับโอ้โห ผู้หญิงอะ ล้อมรอบด้วยผู้ชายคนเดียวไอ้สามคน นะครับ
โอเค
โอเคครับอ่ะ ต่อมานะครับจับไปก่อนล่วงหน้าเป็นตุ๊กตาหมีมาใกล้ๆหน่อยสิเธอหมี นี่เอาเป็นหมีเล็กก่อนก่อนที่จะเป็นหมีใหญ่นี่หมีเล็กไปก่อน ช่วงนี้อากาศหนาวจะได้กอดได้นะครับอ่ะกินไอศครีมหน้าหวานนะครับเขาว่าอร่อยยิ่งกินไอศครีมฟรีแบบนี้ยิ่งชื่นใจนะครับโอ้โหอันนี้ขาประจำของเรานะครับคุณนุชสุปรีนะครับสุปราณีนะครับคุณนุชสุปราณีได้อีกแล้ว ได้ตลอดบอกแล้วไงถ้าเล่นกิจกรรมทำถูกกติกาได้หมดนะครับได้หมดเลยอย่าลืม ซี เอฟ มาด้วยนะครับใครอยากได้นะครับ เฮ้ยเกี่ยวป่ะ อันอันอันนั้นมันขายของละเอาอะไรก่อนนี่ก่อนนะ ก่อนที่จะไปที่นอนนะครับ เป็นตุ๊กตาหมีนะครับเป็นตุ๊กตาหมีนะครับอ่ะไปแบบเร็วๆรัวๆนะครับแต่น้องๆจะได้แบบดูโพสต์แล้วโอ้ยเออมันสั้นดีเว้ยขี้เกียจดูเดี๋ยวเผื่อแบบ เออแม่งเมื่อไหร่จะถึงคิวกูเออรอไม่ได้โอเคนะครับเรื่องความอร่อย ยอมไม่ได้จริงๆนะครับขอบคุณไอศกรีมแสนอร่อยนะครับก็คุณ นะครับปุ้มปุ้ย พี เจ นะครับปุ้มปุ้ย พี เจ นะครับอ่ายินดีด้วยนะครับ อ๋อนี่นะครับปุ้มปุ้มปุ้ย พี เจ นะ เอาตุ๊กตาไปกอดนะครับอย่าลืมนะครับ นะครับ inbox มาแจ้งชื่อแล้วก็ อี เอ็น แล้วก็แพนด้วยนะครับเพื่อที่จะนะครับประกาศรายชื่อยิ่งพวกเธอทำเร็วๆนะเราก็จะประกาศแล้วก็จะไปรับของรางวัลนะครับก็น่าจะประมาณสักสองวันน่ะนะครับแต่ถ้าพวกเธอเร็วเราก็ทำเร็วอย่าลืมนะครับแจ้งชื่อมาด้วยนะต่อมาโอ้โหนี่หน้าหน้าตาเธอจิกมากเลยสองคนนี้นะครับ นะครับเขียนว่านะครับกินไอติมที่ไหนไม่สำคัญรู้แค่ว่าไอศครีมที่นั่นนะครับไม่อร่อยเท่าที่นี่นี่หมายถึงอะไรหมายถึงที่บริษัทเราเนอะอ่าคุณ เอ่อจ๋อมจ๋า จ๋อมจ๋าอ่าจ๋อมจ๋าไม่ใช่จ๋อมจ๋อมนะจ๋อมจ๋า จ๋อมจ๋า ได้ยิเอาเร็วเหรอโอเคโทษที
เอาเหรอ
พอแล้วอ่ะเป็นที่นอนบ้างเอาสีเขียวก่อน สีเขียวก่อนนะครับ คนๆแบบรัวๆ คนๆนะ คนนี้ได้ไปนะครับปึ้มนะครับ โอ้น่ารักที่สุดอ่ะถ้าเราเป็นไอติมเธอจะกินหรือหรือเธอจะอีอีอะไรไม่รู้อีอีเฉยนะนะครับคุณเขมิกาปักษาชาตินะยินดีนะครับคุณเขมิกา อ่ะรางวัลสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณบริษัทนะทั้งรางวัลทั้งไอศครีมเลยนะครับบริษัทจัดให้หมดเลยดังนั้นเนี่ยก็ขอบคุณนะครับที่ได้เป็นส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะครับทุกกิจกรรมถ้าไม่มีพวกคุณในการทำกิจกรรมพวกเราก็ไม่มีงานทำ ไม่ <laughs> ใช่อะไรเรากลัวตกงาน ท่านสุดท้ายที่ได้ที่นอนปิกนิกไปได้เกียรติ
ได้แก่
โอ้โหช้าเกินอ่ะวันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมทีมงานใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ดีกว่า
รางวัล ที่นอนปิกนิก ได้เกียรติ
ได้แก่
โอเค ได้อะไรอย่างงี้ ไว้พจน์ไปสพุทธ ว่าด้วยเรื่องไอติมที่บริษัทแจกอร่อยมากโอ้โหดูท่ากินอร่อยจริงๆนะครับคุณ สุวรรณา นะครับคุณสุวรรณายินดีด้วยครับ อ่าท่านสุดท้ายนะโอเคยินดีด้วยครับอ่านี่คุณสุวรรณานะโอเคจบไปแล้วนะครับประมาณยี่สิบกว่ารางวัลนะครับวันนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในส่วนของกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราอยากทำเพื่อพนักงานแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแห่งความสร้างสรรค์หรือแม้แต่เป็นงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะครับ หากเราทำความหากพวกเราทำด้วยความตั้งใจนะครับมันก็จะก่อเกิดเขาเรียกว่าสิ่งที่มีคุณภาพขึ้นมานะครับก็ร่วมช่วยกันครับ รางวัลคุณภาพไม่ได้เกิดจากใครคนหนึ่งนะครับก็เกิดจากพวกเราแหละนะครับทั้งฝ่ายปฏิบัติการฝ่ายบริหารร่วมด้วยช่วยกันทำให้เกิดเขาเรียกว่าคุณภาพงานนะครับขึ้นมาลูกค้าประเมินนะครับเราก็ได้รับรางวัลอย่างที่บอกนะครับ Best in Class Quality จากลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งนะนะครับเป็นความภูมิใจในปีนี้นะครับแล้วก็ปีต่อไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวลูกค้าก็ประเมินให้เราอีกที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับหากพวกเรายังช่วยร่วมช่วยกันอย่างนี้อีกนะครับอ่ะฝากกิจกรรมต่อไปด้วยนะครับเป็นกิจกรรมของขวัญมาแลกกันนะครับเราก็เดี๋ยวใครอยากที่จะร่วมนะครับแลกของขวัญในกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year นะครับก็เรียนเชิญได้นะครับเดี๋ยวเราคงจะประกาศแล้วครับแล้วก็เริ่มเปิดรับนะครับของขวัญเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตารางการ ร่วมสนุกเนี่ยจัด อาร์ เจ ก่อน อาร์ เจ จะจัดที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสามก็จะเป็น เค ซี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ยี่สิบสี่จะเป็นในส่วน เอช ที โอ ยี่สิบห้า เป็นแผนนี้นะครับก็ใครอยากมาร่วมสนุกก็ส่งของขวัญนะครับที่มีมูลค่าตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็ อย่าง อาร์ จี เอ ก็ส่งที่คุณอ้อนะครับพี่อ้อลุงนภานะครับหรือว่าพี่ธีรวัฒน์นะครับส่วน เค ซี เอ็ม เอ ก็ส่งที่ทาง อี เอส นะครับ เอช ที โอ ก็ส่งที่พี่น้องทัศนีหรือคุณกันพงศ์นะครับหรือน้องเซฟก็ได้นะครับฝ่ายบุคคลนะครับส่วนที่นี่มาส่งที่ห้องเอ่อ อี อาร์ เลยนะครับพี่สุบินและพี่โต้งและพี่อัดน้องเมย์อะไรเงี้ยก็จะคอยรับนะครับสลากแล้วก็รับของรางวัลรับของขวัญนะครับที่พนักงานจะมาร่วมนะครับ คนที่ร่วมกิจกรรมนะครับจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะรางวัลพิเศษนั่นก็คือนะครับปีนี้กำลังดูอยู่ปีที่แล้วเป็นทีวีเดี๋ยวปีนี้ดูก่อนนะครับว่า เจ้าทีวีหรือจะเอาอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นนะครับเพื่อเป็นของรางวัลในการที่ให้พนักงานได้ร่วมสนุกกันนะครับอย่าลืมนะครับคนที่ร่วมสนุกกิจกรรมแลกของขวัญเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลใหญ่นะครับจากผู้บริหารนะครับที่จัดไว้ให้กับพนักงานนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ร่วมสนุกก็คือถ่ายรูปกับ backdrop เนอะอย่างนั้นใครถ่ายรูปมียงรถยนต์ด้วยก็เขาเรียก โพสต์ไปใน Facebook นะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับเป็นของที่ระลึกอย่างเงี้ยแหละนะครับแต่ถ้ามีเยอะก็อาจจะมาจับรางวัลอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้รางวัลไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกิจกรรมต่างๆนะครับก็ขอให้พนักงานได้ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีสันนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่บริษัทอยากที่จะให้พนักงานได้มีรอยยิ้มนะครับระหว่างที่พนักงานได้ทำงานอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ตูเบนจุ้ยขำนะครับน้องเมย์น้องเหมียวแล้วก็น้องอัดนะครับที่เป็นตากล้องวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
คัส โอเค เดี๋ยวครับ